อ่าน่ะดูรูปน่ะ ครับ อ๋อมีลาดมาดูลาดลาวไปแล้ว
เนี่ย
อืม
เนี่ยมันกำลังจะพยายามแตะแตะรถลงไง
อืมแล้วกล้องมันหันมา
ใช่ค่ะมันมีเสียง
อืม อันนี้ยกไปเลยงั้นต้องเห็นคันนู้นเนี่ย เห็นไหม
ไม่เห็นค่ะคันของพี่เขาไม่เห็น
รถจอดไว้ไหน
เนี่ยค่ะ
ตรงนี้เลย มันมันมันมาไงครับ
มันก็ขับมอไซค์มาตรงนี้อะค่ะพี่ขับแล้วมันก็ขับไปจนสุดแล้วก็ขับกลับมาค่ะแล้วมันก็มาจับจับดูรถไงเพราะว่ารถหนูมันมีสัญญาณการขโมยอะมันจะร้องแต่เมื่อคืนเนี้ยหนูไม่ได้กดไว้แล้วมันก็จับจับพอจับเสร็จมันไม่มีเสียงมันก็ยกไปเลยค่ะลากออกไปตรงนู้นอะ
ขับมอไซค์มา อ่า รถออกมานานยัง
ออกมาปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่า
ค่ะ
ผ่อนหมดยังฮะ
คันนี้ซื้อสดค่ะ
ซื้อสดอ๋อ แล้วเราทำงานนะ
อะไรนะคะ
ทำงานอยู่ครับ
ทำค่ะ
เสียดายรถไหมเนี่ย
เสียมาก <laughs> เสียใจมากเสียดายด้วย
ไปเก็บเงินซื้อรถคันนี้ได้นานไหมฮะ
นานค่ะ
อ๋อ แล้วรถหายกี่คันครับเนี่ย
เมื่อคืนนี้รวมๆก็ก็หกคันแต่หอหนูสองคันค่ะห้องข้างกันกับพี่เขาอะ
อ๋อคือหอนี้สองคัน
ค่ะ
แล้วใกล้เคียงกันอีกสี่คัน
ใช่
เป็นหกคัน
ค่ะ
อยากจะฝากถึงคนร้ายไงบ้างครับเนี่ย
โอ้ยก็เห็นใจคนมาทำงานหากินนะคะเก็บได้ทั้งปีก็ยังไม่ได้เลยนะพี่
หรืออยากจะฝากถึงตำรวจไงบ้างครับเรื่องคนร้าย
ก็อยากให้กระตือรือร้นให้หนูหน่อยอะค่ะก็ หนูก็อยากได้รถหนูคืนนะ <laughs> หนูต้องขับรถไปทำงานด้วยอะ
ชาวบ้านเดือดร้อนนะ อืม
ค่ะ
หาย
นะ
ถ้าถ้าคันนี้ไปด้วยทำไงเนี่ย
โอ้ย
หมดเลยนะ
หมดเกลี้ยงเลยค่ะตัวซีไปเลย
หน้าห้องเลยล่ะ
ใช่ครับรถอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ คืออ๋อคือรถกระบะแล้วมันอ้อมมารถรถน้องจอดไว้ไหนครับ
อ่าจอดตรงนี้ครับ
ชี้หน่อย นี่นะหน้าห้องเลยล่ะ
ครับผม
อ๋อ
ภาพรสลิง
รถรถนี่ซื้อมานานยัง
อ่าประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือน
ผ่อนครับ
ผ่อนอยู่ตอนนี้
ผ่อนครับผ่อนเองครับ
อ๋อแล้ว คนร้ายนี่มากี่คนนะ
สามคนครับดูในกล้องวงจรปิดมีสามคน
อ๋อ มาสามคน
ครับผม
ตอนนี้หายบ่อยไหมครับ
ก็เมื่อคืนก็หายไปสี่คันแล้วครับข้างๆอีกสอง
ครับข้าง
แล้วตรงนี้อีกสอง
เป็นหกคัน
อ่ารวมของผม ครับผม
อ๋อ อย่าฝากถึงคนร้ายไงครับเนี่ย
ก็ คือพูดไม่ออกไงพี่ก็รถตัวเองหายนะไม่คิดว่าจะเจอตัวเองไงครับก็
อืม
ขอให้ตำรวจเจอไวๆแล้วนะครับครับ
คือเดือดร้อนเนี่ยนะ
ครับผมเดือดร้อนครับ
เดือดร้อนเรา
ครับผมเดือดร้อนต้องไปเดินเรื่องโรงพักวันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานไงครับต้องไปโรงพักไปไปมามาไปไปนี่ครับ
อืม
ครับ
แล้วเหลือผ่อนอีกกี่เดือนเนี่ย
โอ้ยนานพี่ อีก สองปีกว่าเงี้ย
อ๋อ